คำถามที่ชาวนาถามอย่างเซ็งแซ่ในขณะนี้ก็คือจะได้เงินคืนหรือไม่นะคะซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับรัฐบาลรักษาการว่าจะไปหาเงินกู้วงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทที่ให้คำมั่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะจ่ายคืนให้กับชาวนาได้อย่างไรในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการวันนี้มีเสียงยืนยันออกมาชัดๆอีกครั้งนะคะจากนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองว่าสามารถที่จะหาเงินกู้ได้และชาวนาจะได้รับเงินเต็มจำนวนที่ระบุไว้ในใบประทวนค่ะนายกรัฐมนตรีระบุว่าได้สั่งให้ทั้งกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังเร่งรัดเพื่อหาเงินมาจ่ายคืนให้กับชาวนาแต่ที่น่าสนใจก็คือท่าทีของสถาบันการเงินจนถึงขณะนี้ยังไม่เคยตอบรับเลยนะคะเพราะว่าด้านหนึ่งอาจจะเป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์และเงื่อนไขที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลรักษาการค่ะ
เป็นเป็นเงินของชาวนาที่พึงจะได้รับจากรัฐบาลอยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหน ก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะชำระอยู่แล้วนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะในใบประทวนล็อตนี้ก็เป็นล็อตที่เห็นมีอาการเห็นชอบก่อนที่จะมีการยุบสภาดังนั้นจะมีหน้าที่ที่ทุกทุกรัฐบาลนะคะก็ต้องทำค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมว่ามีปัญหาในข้อกฎหมายในขณะที่รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการแต่ขอให้สบายใจว่าจะจ่ายเงินได้เพราะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล คุณกิติรัตน์ ณ ระนองรักษาการรองนายกรัฐมนตรีก็ย้ำประเด็นเดียวกันค่ะว่าอีกไม่นานชาวนาจะได้รับเงินเต็มจำนวนในใบประทวนเพราะมีหลายสถาบันการเงินพร้อมที่จะปล่อยกู้ให้รัฐบาล
เป็นสิทธิที่ ชาวนาผู้ผู้จำนำเนี่ยนะครับจะได้รับชำระเต็มจำนวนเงินของใบประทวนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจได้มีสถาบันการเงินหลายแห่งนะครับทั้งที่เป็นเอกชนหลายแห่งด้วยเนี่ยก็ติดต่อประสานมาว่าท่านก็มีความประสงค์ที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับชาวนาที่ถือใบประทวนไว้
เป็นเสียงที่กล่าวอย่างมั่นอกมั่นใจนะคะโดยรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่คำถามก็คือท่าทีของสถาบันการเงินจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะให้ความร่วมมือนะคะโดยทั้งสามสถาบันที่ถูกกล่าวถึงว่าอาจจะเป็นสถาบันที่จะปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลจนถึงขณะนี้ระบุว่ายังไม่เคยได้รับการติดต่อจากรัฐบาลค่ะและยังไม่ได้มีท่าทีนะคะว่าจะปล่อยกู้เพื่อให้เงินกู้ในโครงการจำนำข้าวค่ะ
ได้อนุมัติปล่อยกู้จำนวนเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน เพื่อไฟแนนซ์โครงการจำนำข้าวนะครับ ซึ่งถึงวันนี้ผมขอยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่มีมูลความจริง ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแม้แต่การร้องขอ มาจากหน่วยงานใดๆ ให้เราไฟแนนซ์โครงการจำนำข้าว หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านนะครับ
ถ้าเกิดว่า มีการให้สินเชื่อในโครงการนี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อ อะไรก็แล้วแต่ความเชื่อมั่นของลูกค้าลูกค้าอาจจะอะไรก็แล้วแต่เพราะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเขาคงต้องไปหารือในเชิงนโยบายแต่ว่ายังไม่มี การที่จะบรรจุเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะยังไม่ได้รับหนังสือเลยนะครับ
ธกสอาจจะต้องนำเงินสภาพคล่องของธนาคารเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นส่วนที่เป็นเงินฝากของพี่น้องประชาชนทั่วไป ไปจ่ายเงินในโครงการนี้ก็ขอเรียนว่า เรื่องนี้นะครับคณะกรรมการก็ได้ดูแลมาตลอดณปัจจุบันนี้เราก็ยัง ปฏิบัติตามเงื่อนไขโดยเคร่งครัด เราจะจ่ายเงินในเฉพาะกรอบ ของวงเงินที่รัฐบาลได้จัดสรรมาให้ เท่านั้นนะครับ
นอกจากท่าทีของผู้บริหารธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือธกส มีรายงานว่าสถาบันการเงินอีกหลายแห่ง เช่นธนาคารทหารไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ปฏิเสธเช่นกันนะคะ ส่วนกระแสข่าวการกู้เงินจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กองทุนประกันสังคม กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกบค มีคำยืนยันแล้วว่าเป็นแค่ข่าวลือ ในทางปฏิบัติก็จะเห็นว่าแทบไม่มีช่องทางกู้เงินจากสถาบันการเงินหลักๆ ก็ต้องติดตามนะคะว่าสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะจะนัดหารืออย่างเป็นทางการกับผู้บริหารสถาบันการเงินหรือไม่ และถ้ามีการนัดหมายกันจะโน้มน้าวอย่างไรให้ปล่อยกู้โดยไม่ขัดข้องในข้อกฎหมาย ตามที่รัฐบาลมั่นใจว่าชาวนาจะได้เงินอย่างแน่นอน